สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ ดอทคอม กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม อี พี ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ ดอทคอม ได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ ดอทคอม เพจร้านพระ ดอทคอม กดซับตะไคร้ กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลยครับ เหรียญหลวงปู่ไชย วัดควนโส อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลานะครับ ปีสองเจ็ด ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อนะครับ ร้านพระ ดอทคอม หรือใต้คอมเมนต์ได้ครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด นะครับ สำหรับท่านไหนนะครับ ที่ต้องการเช่าพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของขลัง สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ร้านพระ ดอทคอม มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะครับ บริการจัดส่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ รับประกันพระแท้นะครับ วันนี้นะครับ ท่านใดที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็ฝากดู อี พี ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ หรือสำหรับท่านใดว่างๆนะครับ สามารถเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กันได้นะครับ วันนี้ผมมีเหรียญหลวงปู่ไชยนะครับ วัดควนโส อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลาครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ วัดควนโสครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามราคาได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ